เอาละครับในคลิปนี้เรามาตรวจเช็คสภาพขดลวดของพัดลมมิตซูบิชิขนาด 16 นิ้วตัวนี้กันนะครับ วิธีตรวจเช็คอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ วิธีเช็คขดลวดนะครับ ก็ อันดับแรกให้วัดความต้านทานรวมก่อนก็คือวัดที่สายคู่ capacitor นี้นะฮะ ฝั่งนี้คือขดสตาร์ทฝั่งนี้คือขด run นะฮะ ลองวัดไปอย่างนี้ไม่ขึ้นนะฮะ อย่างนี้ก็แสดงว่าขดลวดขาดนะฮะ ทีนี้อยากรู้ว่าขดไหนขาดเราก็ต้องมาวัดกับขด speed ตรงนี้นะฮะ ที่เราจับอยู่นี่คือฝั่งขดสตาร์ทนะฮะ วัดกับ เบอร์ 1ขึ้นนะฮะเบอร์ 2ขึ้นนะฮะ เบอร์ 3ขึ้นนะฮะอันนี้คือแสดงว่าขดสตาร์ทไม่ขาด ทีนี้เรามาจับสาย capacitor ฝั่งขด run นะครับ วัดกับ speed 1 2 3นะฮะ speed 1ไม่ขึ้น speed 2ไม่ขึ้น speed 3ไม่ขึ้น ก็แสดงว่าลวดขด run ขาดนะครับทีนี้เรามาวัดระหว่างสาย capacitor ฝั่งขด run กับเส้นสีขาวนี้นะฮะเพื่อเช็ค thermofuse นะฮะเพราะ thermofuse ต่ออยู่ระหว่างเส้นสีขาวกับสาย capacitor ฝั่งขด run ปรากฏว่าขึ้น0โอห์มแสดงว่า thermofuse ไม่ขาดนะฮะ ทีนี้พอเรามาวัดกับเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 ปรากฏว่าไม่ขึ้นเนี่ยเป็นการชัวร์ว่าขด run ขาดแน่นอนนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ